ตั้งรับมืออากาศหนาวเต็มระบบของปีนี้บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยยังคงหนาวอย่างต่อเนื่องส่วนบริเวณภาคใต้ฝนยังจ่ออีกหลายชุดมีโอกาสตกชุกได้บางแห่งและคาดหมายลักษณะอากาศได้ทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึง 12 มกราคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝนอยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝนแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ Facebook ใหม่ของเราด้วยนะครับชื่อว่าบอกเล่าข่าวอากาศ V2 เนื่องจากเพจเดิมมีปัญหานะครับก็ต้องฝากพี่น้องเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับพี่น้อง ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF นะครับ ตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ 20 มกราคมนี้ครับ โดยตลอดช่วงนี้ครับลักษณะอากาศนั้นก็ยังคงคล้ายๆกันอยู่นะครับเพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะระยะนะครับ ทำให้ยังคงมีอากาศเย็นได้และก็มีหมอกบางในช่วงเช้าอย่างต่อเนื่องครับ แต่ก็มีบางวันที่จะมีอากาศอุ่นขึ้นสลับกับเย็นลงบ้างในบางช่วงบางวันครับ โดยลมหนาวก็จะพัดแรงนะครับสลับกับพัดเบาบ้างในบางวัน แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ฤดูหนาวนั้นก็ยังคงไม่สิ้นสุดนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงครึ่งหลังของฤดูหนาวของปีนี้ครับโดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน ยังคงมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับลากยาวถึงช่วงกลางเดือนได้ โดยเฉพาะในช่วงประมาณวันที่ 10 ถึง 12 มกราคมนี้ครับ ก็จะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้งหนึ่งครับ ส่งผลทำให้อากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่มีอากาศหนาวนะครับ และก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้โดยเฉพาะบริเวณยอดภูยอดดอยครับ พี่น้องที่อยากเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเย็น หรือว่าอยากจะไปดูปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่คะนิ้งหรือว่าทะเลหมอกก็สามารถวางแผนเที่ยวได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 นี้ถือว่าหนาวสุดๆครับส่วนบริเวณภาคใต้ครับ ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นบางพื้นที่บางวันนะครับและก็อาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งครับ ส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ต้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือครับ บริเวณภาคใต้ก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับในช่วงที่มวลอากาศเย็นลงมาปกคลุม ประเทศไทยตอนบนครับบริเวณภาคใต้ก็จะมีฝนกลับมาชุกเช่นเดียวกันครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่ 10 เป็นต้นไปนี้ครับ และก็ฝนอีกชุดในช่วงประมาณ 15-16 มกราคมนี้ครับ ในช่วงครึ่งหลังเดือนมกรานี้ครับบริเวณภาคใต้จะมีฝนมาอีกระลอกหนึ่งครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 12 มกราคมครับ โดยในวันนี้ครับ 7-9 มกราคมครับในช่วงแรกครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบนภาคใต้ตอนบนนั้นก็จะมีกำลังอ่อนลงบ้างนะครับ จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิเริ่มปรับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในช่วงเช้านะครับโดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานครับยังคงมีอากาศเย็นได้ ส่วนบริเวณภาคกลางนะครับ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทย และก็ทางด้านภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับแล้วก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงโดยบริเวณอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันนะครับทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรครับ ส่วนในช่วงที่2ครับ 10-12 มกราคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนนะครับ จะได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนภาคใต้ตอนบน รวมถึงทางด้านทะเลจีนใต้ครับ ลักษณะเช่นนี้ครับส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิปรับลดลงฮวบฮาบนะครับและก็จะมีลมแรงโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน อุณหภูมิจะปรับลดลงครับ 3-5 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและก็ทางด้านภาคตะวันออกครับอุณหภูมิจะปรับลดลง 2-4 องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทย และก็ทางด้านภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนกลับมาเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับโดยบริเวณอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 4 เมตรครับ ส่วนทะเลอันดามันครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง 7 มกราคมครับ โดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยยังคงมีอากาศเย็นปกคลุมได้ในช่วงเช้านะครับในช่วงกลางวันอุณหภูมิก็เริ่มปรับสูงขึ้นเล็กน้อยบางพื้นที่ครับส่วนบริเวณภาคใต้วันนี้ฝนก็จะลดน้อยเบาบางลงนะครับ เริ่มมีตกได้เล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้นครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในช่วงเช้านะครับอุณหภูมิเริ่มปรับสูงขึ้นครับ 1-3 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 12-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดครับ 28-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 3-11 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในช่วงเช้าครับอุณหภูมิปรับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดครับ 11-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส โดยบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในช่วงเช้านะครับอุณหภูมิจะปรับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดครับ 15-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ในวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดครับ 19-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในช่วงเช้าครับอุณหภูมิปรับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 16-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้นะครับก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าโดยเฉพาะบริเวณตอนบนของภาคครับ โดยมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณ10-20 ของพื้นที่ครับส่วนมากก็เน้นบริเวณตอนล่างของภาค โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ และก็อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 20-26 องศาเซลเซียสครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับในวันนี้จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับโดยเฉพาะตอนบนของภาค และก็มีฝนฟ้าคะนองได้เล็กน้อยบางพื้นที่บริเวณตอนล่างของภาคครับ โดยลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า 1 เมตรครับหากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ